สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้พาพี่น้องเข้าป่าด้วยตัวเองเนาะวันนี้เนาะ เห็นไหมพี่น้อง โอ้ย ลูกน้อยเลย พี่น้อง ยากเนาะ มาผู้เดียว เฝ้ามาหา พ่อต้องกลับไปดำนาพี่น้อง นี่พี่น้อง มีสองดอก เงางามเลย แม่เพิ่นไปก่อนเลยเอามานำหลัง ถือมีด ที่นี่ได้เฮ็ดสี่ดอกนะพี่น้องดอกใหญ่เลย ส่วนนี้เป็นเห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งขาวนะพี่น้องเห็ดผึ่งหวาน เห็ดผึ่งขมเนาะอันนี้ หมดละดอกพี่น้อง เห็ดมันเพิ่งออกแต่ว่าคนน่ะ ไปหาสัมไปเอาบุญเนาะ หาเห็ดกับได้พี่น้อง นี่แหละ มาเอาเห็ดนี่แหละ โอ้ยังอ่อนเด้องามคัก งามคักอะไรพี่น้อง อ่อนๆเลย คัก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  หาเห็ดก็บ่ได้ ไปทางใดก็พอจะคน เอาอันนี้ก็ได้ว่าเมื่อแกง ดอกงามๆใหญ่ๆ ไปก็บ่เห็น โอ้ยเสียงยุง คักอะไร ปานเพเวอร์เต็มเลย ของเห็ดบด ออกในต่ออัน <coughs> พากันน้องถามกัน เฮ็ดก็เห็นบนละดอกนี่พี่น้องค่ะเฮ็ดแน่เดียวบ่หันแกง อีแม่ก็ได้เฮ็ดได้เดียว เราไปเรามาจนหอดนา บ่ได้เฮ็ดได้ฮ้อน สองคนแม่ลูกพ่อบ่แกกเนาะ ไปดำหน้าต่อพี่น้อง ชีนาดำนาถ่าย การลอยไปจักพอบ่พอแล้ว กะชิบตาดำนายังบ่ได้หอดใส่ ในหน้าช่องให้ เนาะพอแกง เสื้อเท่านะจักได้จักดอก รวมกันกับลูกพ่อแกงก็ประจัก เพิ่งนะของเพิ่น เพิ่นได้เฮ็ดเพิ่งข้าว <laughs> น้ำได้เฮ็ดจับคอน ดำนาบัดนี้พี่น้อง ไป หาดำนา เมื่อยแล้วไปดำนาดีกว่า หากได้นาสองหล่องพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อที่3ของการดำนา เจ็บแอว เมื่อยกับบ้านนั่น ดำนาได้มือละไห้ เจ็บแอวแหง ก่อนลงดำนาพี่น้อง ก่อนลงดำนาว่าก่อนลงลกกา เมื่อเช้าไปหาเห็ดบ่ได้เนาะอันนี้ขึ้นมาแต่ดำนาแล้วดำนาได้ส่งลง สองแห่งน้อย กล้าเบิดลกกาต่ออีกบัดนี้ กิน <laughs> กินแล้วลกกาต่อ มาเด้อพี่น้องกินส้มน้ำกันส้มมะคอสุกเลยได้ กล้าขาดหัวโกน กล้ากะคากกล้าขาดหัวโกนพี่น้องลกยากในจักหน่อยเนาะ แดดก็จัดขนาดเลยมื้อนี้แดดแห้ง กล้าบ่พอนาแท้ๆละปีนี้พี่น้องเอ้ยกล้าน้อยเดียวกล้าตาเดียวหั่นนะ ดำฮอดสิใดซ้ำนี่สิเบิดเลย ดำนาหาก็ได้สามสี่ล่องน้อยหนึ่ง ยังเหลือให้ใหญ่ๆนะยังบ่ทันได้ดำเนาะพี่น้องในหน้าเที่ยงค่ะ ก็เลยมาลกกาก่อนทั้งลกกาทั้งดำนา <laughs> ชีวิตพี่น้องดิ้นรนกับการเฮ็ดนาก็คือต้องแบบ เฮ็ดแต่นาเนาะ หลายคนก็ว่าอยากให้ไปหาเฮ็ดคลิปเอาเฮ็ดแน่เนาะ มันก็ บ่มีเวลาหั่นแหละพี่น้อง เวียกเนาะ มันบ่มีเวลาแล่นนำเวียกอันใดก็อยากให้มันแล้วนี่นะ แต่ว่ามันก็บ่แล้วดอกก้านี่มันเบิดพี่น้องเพราะว่าก้ายาวมีแค่ตาเดียวเนาะเบิดนี่ก็คงต้องได้รอก้าปีนี้เบิ่งทรงก้าคือสิบ่พอนาดอกพี่น้อง บ่พอแท้ๆแหละ แดดแหมคักเลยพี่น้องเอ้ย ขาดไปนำลกก็ได้ขาดหัวโกน พี่ลกเอาเสียดายก้ายันบ่พอ
เมื่อย บ่สิเปลี่ยนโหมดใหม่ได้ สิพาเฮ็ดกลางคืน แล้วก็ เฮ็ดตั้งแต่หัวแลงแดดบดประมาณ 6 โมง มาฮอดมื้ออื่นเช้า ตะเว็นขึ้น กลางเว็นนอนเบิดมื้อเนาะ เออ ประมาณ 8 โมงเลิกงาน ตอนเช้า มื้ออื่นบ่ มื้อแลง มื้อแลง บ่ได้ มื้อแลงบ่เลิกเช้า บ่แล้ว มื้ออื่นเพิ่นสิไปเริ่มได้ กลางเว็นนอนเบิดมื้อฮะ โอ้ย เขาเจ้าบ่เฮ็ดเลยบ่
หน้าก่ำดำเขียวพี่น้องเอ้ย อบหน้าก็อบได้บ่เหิงเนาะ ใจสิขาด บ่คือตอนเป็นผู้สาว <laughs> อบหน้าได้ตลอด อันนี้อบหน้าบ่ได้เลย อบบาดใดก็คือใจสิขาดบาดนั้นนี่แหละ หน้าก็เลยแหล่ก็เลยดำ หน้าซีดหน้าเซียวพี่น้อง บ่มีเวลาแต่งหน้าแต่งตาดอกซุมื้อนี่ คันเวียกก็คือเวียกเนาะ ตื่นมาก็แข้วก็ฮอดบ่ได้ผัด ช่วยแต่หน้า แล้วก็ <laughs> ล้างแต่หน้าแล้วก็ออกมานาเลยแต่เช้า แต่หั้นก็ยังลุกแทบสิบ่ได้เลย แต่ละมื้อคลานลุก มันเจ็บ มันปวด <laughs> ปวดเบิดหลังเนาะ
มึงปีนขึ้นไปยังหั้นค่ะ ฮะ กูบอกให้มึงนั่งอยู่ นั่งอยู่ กูบอกให้มึงปีนขึ้นไปหั้น มาเบิ่งดู บ้านมาบอกกระบอกกัน
เพิ่นยังให้นะ จะเลี้ยวมาก่อนแล้วเพิ่นจะถอยหายเพิ่น พยายามถอยให้เพิ่นก่อน
เอาก็ยังว่าคอยคิดไปเมื่อเช้านี่คอยไปอันหาเฮ็ดเมื่อเช้านี่เขาย่างไปอันเขาย่างก่อนเมื่อเช้า ไปแล้วก็ไปเห็นอันกกบกอันนั้นบกจุกเงาน้อย ก็ยังคิดยังหัวอยู่บ่ นี่ยังนี่ไปแล้วเราจุกจุกโลว่าทาง
บัว
เบิ่งก็ขักมันหนังหลับ
บัวซื่อ
โอ้ยบ่ได้ฮอดเองอ่ะ แล้วจริงเราเห็นหัว
ตอนนี้ก็สิขึ้นแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่ามันค่ำแล้วค่ำแล้วก้าก็ได้บ่หลายพี่น้อง ได้ก้าหน่อยหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นไร่นาที่เฮาดำเมื่อเช้านี่แหละพี่น้องไร่นี่แล้วก็ไร่ร่องน้อยๆรวมทั้งเบิดก็ได้นาอยู่4ร่องน้อยพี่น้องก็ยังบ่แล้วโอเคไปก่อนเด้อพี่น้องบ๊ายบาย